ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับเราวันนี้ แถมฟรี ประกันรถหายและประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนาน 1 ปี วงเงินคุ้มครองสูงสุด 200,000 บาท ดอกเบี้ยถูกอนุมัติไว พร้อมบริการด้วยใจและรอยยิ้ม
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์2รุ่นใหม่ นั่นก็คือ CBR 650R และ CB 650R ปี 2024 ซึ่งขณะนี้นิตยสารยังแมชชีนสื่อมวลชนชื่อดังอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น ได้มีการรายงานข่าวที่สำคัญ เกี่ยวกับการที่ Honda Motor ญี่ปุ่น ได้มีการยื่นขอจดสิทธิบัตรที่เกี่ยวข้องกับระบบคลัตช์อิเล็กทรอนิกส์จำนวนมากในญี่ปุ่น รวมถึงยื่นขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าหรือ trademark คำว่า Honda Pro Clutch ในเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2565 และ Honda E-Clutch ในเดือนมกราคม พ.ศ. 2566 ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่า รถบิ๊กไบค์2รุ่นใหม่ 650 ซีรีส์ที่ประกอบไปด้วย CBR 650R และ CB 650R จะมีการปรับปรุงเครื่องยนต์ครั้งใหญ่ และจะมีการปรับรูปโฉมดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน อย่างไรก็ตาม ภาพ CG หรือภาพ render ที่ทุกท่านกำลังชมอยู่ในขณะนี้นั้น เป็นผลงานของ Young Machine โดยตัว CB 650R นั้น ก็จะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย ตรงส่วนของครอบหม้อน้ำและก็ชุดไฟหน้า รวมถึงเรือนไมล์ใหม่ ขณะที่ดีไซน์ของถังน้ำมัน ฝาครอบด้านข้างจนถึงด้านท้าย ยังคงเหมือนเดิม ส่วน CBR 650R ก็เช่นกันครับ ในภาพรวมแล้วดีไซน์เหมือนเดิม ท้ายสั้น ปรับเปลี่ยนชุดไฟหน้าใหม่ และก็เรือนไมล์ใหม่ แต่จากกระแสข่าวเชิงลึกที่ผมทราบมาในขณะนี้ ยืนยันกับคุณผู้ชมครับว่า รูปแบบดีไซน์ของตัวรถนั้น จะปรับเปลี่ยนใหม่หมดทั้งคันครับ ช่วงท้ายจะปรับให้ยาวขึ้น แหลมคมโฉบเฉี่ยวมากขึ้น จริงเท็จประการใด อีกไม่นานคงได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับกำหนดการเปิดตัวเร็วสุดก็คือที่งานโตเกียวโมบิลิตี้โชว์หรือชื่อเดิมก็คืองานโตเกียวมอเตอร์โชว์นั่นเองครับ อย่างช้าสุดก็คืองาน EICMA Show 2023 ประเทศอิตาลี ต้นเดือนพฤศจิกายนที่จะมาถึงนี้ จุดเด่นในเทคโนโลยีใหม่ของ Honda ครั้งนี้ก็คือ นอกจากจะมีระบบคลัตช์ไฟฟ้าแล้ว ยังมีระบบขับเคลื่อนแบบอัตโนมัติ หรือว่าเกียร์ออโต้อีก 3 โหมดด้วยกัน ย้ำนะครับว่าจะมีระบบเกียร์ออโต้เกียร์ manual รวมเป็น 3 โหมดด้วยกัน จะว่าไปแล้วก็จะมีส่วนคล้ายคลึงกับระบบ DCT หรือ Dual Clutch Transmission ที่มีใช้ใน CRF 1100L Africa Twin แต่ว่าระบบ DCT นั้นจะมีคลัตช์2ชุด ใช้เปลี่ยนเกียร์คู่กับเปลี่ยนเกียร์คี่ ส่วนคลัตช์ไฟฟ้าระบบใหม่นี้จะง่ายกว่า ใช้คลัตช์ชุดเดียวเหมือนเดิม แต่ว่ามีระบบไฮดรอลิกปั๊มมาช่วยในการเปลี่ยนเกียร์ ดูกันอีกครั้งหนึ่งกับระบบคลัตช์ไฟฟ้า ที่มีการจดสิทธิบัตรด้วยภาพลายเส้น เห็นชัดเจนนะครับว่า ที่ด้านล่างของก้านคลัตช์นั้น จะมีปลั๊กเสียบสายไฟ ภาพที่ 2 เราจะเห็นเซ็นเซอร์ทางด้านขวาของหัวก้านคลัตช์และภาพที่ 3 เราจะเห็นภายในเซ็นเซอร์ครับว่ามันมีหน้าตาอย่างไร ภาพที่ 4 จะชัดเจนมาก เมื่อเรากดก้านคลัตช์เซ็นเซอร์จะมีการยุบตัวเข้าด้านใน ส่งสัญญาณค่าความต้านทานไฟฟ้าไปที่กล่อง Hydraulic Pressure Control Unit ซึ่งก็จะมีเซ็นเซอร์ต่างๆ มากมายหลายตัว และภาพนี้เป็นภาพของหน้าจอเรือนไมล์แบบ TFT สังเกตดูนะครับ ด้านบนของจอเรือนไมล์จะมีไฟอยู่ 3 ดวง ประกอบไปด้วยโหมดเกียร์ออโต้ 2 โหมด และโหมด manual อีก 1 โหมด ไฟจะขึ้นเตือนเมื่อเราขี่ในโหมดนั้นๆ ถัดลงมาคือวัดรอบเครื่องยนต์ครับ สังเกตดูก็จะเห็นว่า redline ของมันนั้นจะอยู่ที่ 13,500 รอบต่อนาที ถ้าเปรียบเทียบกับ redline ของ CBR 650R รุ่นปัจจุบันนี้อยู่ที่ 12,500 รอบต่อนาที นั่นก็หมายความว่าอัตราเร่งในทุกเกียร์จะเพิ่มขึ้น 1,000 รอบต่อนาทีครับ และความเร็วสูงสุดที่ได้จะเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน มุมซ้ายด้านล่างของจอเรือนไมล์เราจะเห็นตัวอักษร P ก็คือ Power Mode T ก็คือ Traction Control Engine Brake Control ก็ชัดเจนนะครับว่ารุ่นใหม่นี้จะเป็นคันเร่งไฟฟ้า Throttle by Wire สำหรับ CBR 650R และ CB 650R ปัจจุบันนี้ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 95 แรงม้าที่ 12,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 63 นิวตันเมตรที่ 9,500 รอบต่อนาที มาดูกันครับว่า CBR 650R E-Clutch และ CB 650R E-Clutch รุ่นใหม่ จะมีกำลังเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ 98 แรงม้าได้หรือไม่ หรือจะแตะที่ 100 แรงม้า เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิด นับจากนี้ไปครับ
ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ได้ร่วมปลูกป่าชายเลน คืนอากาศบริสุทธิ์เพื่อโลกที่สวยงามยั่งยืน